ค่ะ
และท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม
ค่ะโอเคค่ะอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า DHOUSE ของเราเนี่ยประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็บริษัท DHOUSE ของเรานะครับก็ประกอบธุรกิจที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อการขายนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็มี ธุรกิจ ที่เป็นในส่วนของ retail ด้วยนะครับก็คือสถานีบริการน้ำมัน
ค่ะ
PTT Station ด้วยนะครับ
อืม ค่ะค่ะปัจจุบันโครงการเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็มีแบรนด์ชื่ออะไรบ้างคะ
ครับปัจจุบันโครงการของเราเนี่ยก็อยู่เฉพาะในจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ว่ากระจายอยู่ในหลายๆ location นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้เรามีโครงการที่ run อยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่4โครงการนะครับโครงการแรกก็คือ
ค่ะ
โครงการแกรนด์คาแนลนะครับก็เป็นโครงการประเภททาวน์โฮมนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็มีมูลค่าประมาณ380กว่าล้านนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการที่เป็นอาคารพาณิชย์นะครับก็คือชื่อว่า
ค่ะ
The Grand Beach นะครับโครงการนี้ก็มูลค่าประมาณ200กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาก็เป็นโครงการที่เป็นไฮบริดเลยก็คือมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดอาคารพาณิชย์นะครับชื่อว่าโครงการพฤกษ์พิรมนะครับ
ค่ะ
ก็โครงการนี้ประมาณ209ล้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็มีกำลังเริ่มขึ้นโครงการใหม่นะครับ ชื่อว่าโครงการอยู่ปาร์คโฮมนะครับที่อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ตรงติดกับสถานีบริการของเราเลยก็คือติดกับ PTT Station ที่เรามีอยู่นะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็ประมาณ ในเฟสแรกนะครับ172ล้านแต่จริงๆเนี่ยโครงการนี้เราจะมี2เฟส
ค่ะ
รวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก500กว่าล้านนะครับทำให้ทั้ง4โครงการของเราตรงนี้ รวมมูลค่าอยู่ประมาณ 1,400 กว่าล้านนะครับเกือบ 5,000 เกือบ 1,500 ล้านนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ปีนี้ ตอนนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับก็เป็น โครงการอยู่ปาร์คมาร์เก็ตนะครับก็คืออยู่ติดกับโครงการอยู่ปาร์คโฮมเลยก็คืออยู่ติดกับPTT Station เลยตรงนี้ก็ถ้านึกภาพไม่ออกก็จะคล้ายๆแบบ Avenue อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ก็โครงการนี้ก็ ในเฟสแรกนะครับก็จะใช้เงินลงทุนประมาณ150กว่าล้านนะครับ
อืมค่ะโอเคอ่ะทีนี้พูดถึงแนวโน้มธุรกิจอสังหาโดยรวมก่อนนะ2เดือนสุดท้ายเนี่ยมองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็2เดือนสุดท้ายเนี่ย ผมมองว่าดีกว่าช่วงต้นปีนะครับเพราะว่าทางแบงก์เองเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าทางลูกค้าเองเนี่ย ลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยมีความรู้นะครับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเป็นช่วงขาขึ้นนะครับถ้าเขาซื้อบ้านวันนี้เนี่ยเขาก็สตั๊กอยู่ที่ดอกเบี้ยในวันนี้นะครับเขาก็ไม่รู้ว่าปีหน้าอาจจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับอีกอันนึงก็คือว่า
ค่ะ
reject rate ของแบงก์เนี่ยในช่วงปลายปีนี้เนี่ย ลดลงนะครับถ้าเทียบกับช่วง2ไตรมาสแรกนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับทางแบงก์ก็เร่งปล่อยสินเชื่อเหมือนกันในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีนะครับก็เลยทำให้เราช่วง2เดือนสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมียอดจองที่เติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะแล้ว
ครับ
กำลังซื้อในพื้นที่ของจังหวัดสารคามนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้กำลังซื้อของสารคามเนี่ยเริ่มกลับมาดูดีแล้วนะครับหลังจากที่
ค่ะ
นักศึกษาเอง เริ่มกลับเข้ามาเรียน onsite นะครับแล้วก็ในส่วนของ พอมีนักศึกษาเข้ามาเรียน onsite ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กิจการรอบๆเนี่ยก็เริ่มคึกคักขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ร้านมอเตอร์ไซค์เองร้านค้าเองหรือว่าห้างสรรพสินค้าเองเนี่ย ก็เริ่มดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งโรงหนังเองก็อย่างที่ ช่วงนี้โรงหนังก็กำลัง favor มากนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึโอเคแสดงว่าตอนนี้สัญญาณเริ่มฟื้นตัวมาดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็เราก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็เราก็คาดว่า ปิดปีนี้ ยอดของ บริษัทเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะค่ะโอเค
ครับ
ทีนี้ถามในเรื่องของ demand หน่อยค่ะที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยสารคามเป็นยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็หลังจากที่ ภาวะเศรษฐกิจก็เริ่มกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับความต้องการการ
ค่ะ
ซื้อบ้านหรือความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นเข้ามาครับก็คือเราก็สังเกตจากลูกค้าที่เข้ามาดูโครงการ นะครับว่าแบบมีลูกค้าที่เข้ามาดูมากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยตอนช่วงต้นปีเนี่ยเข้ามาดูห่างๆครับอาจจะ วันหนึ่งคนหนึ่งอาจจะวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้เนี่ยเริ่มเข้ามาถี่ขึ้นนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็ถี่ขึ้นกว่ารอบ2ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเท่าตัว
ค่ะอืมอืมๆๆค่ะ
นะครับ ครับ
โอเคเมื่อกี้ทางผู้บริหารบอกว่าปีนี้นะเป้าหมายเราน่าจะเป็นไปตามแผนบอกนิดหนึ่งได้ไหมแผนของเราจริงๆปีนี้เราวางเป้าหมายแล้วก็กลยุทธ์ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆเป้าหมายเราก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้รายได้ของเราเนี่ย2ไตรมาสแรกเนี่ยก็มากกว่าปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยอยู่2เท่าละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของผลกำไรหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่เด่นชัดเพราะว่าเป็นช่วงที่พอเศรษฐกิจเริ่มดีเนี่ยทางเราก็เริ่มลงทุนเช่นกันนะครับ
ค่ะค่ะอือฮึ
ก็เลยทำแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เป้าเราก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือคิดว่ารายได้ revenue หลักของเราเนี่ยณสิ้นปีเนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ประมาณสัก 150 นะครับก็คือ
อืมค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคือ 70 ละนะครับ
ค่ะค่ะ อือฮึ
ก็คือ2ไตรมาสที่ผ่านมาแล้วก็อีก2ไตรมาสที่เหลือเนี่ยเราก็คิดว่าจะ เพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับก็อยู่ประมาณ 150 นะครับ
ค่ะ อืม โอเคค่ะถามในเรื่องของการลงทุนหน่อยเมื่อกี้ผู้บริหารแย้มแล้วนะว่าพอเศรษฐกิจเริ่มอะไรดีขึ้นเขาก็มีการลงทุนแผนการลงทุนในครั้งนี้นะเห็นว่าเราไปซื้อ แอสเซท กรุ๊ป เข้ามาเล่านิดนึงค่ะว่าทำไมถึงซื้อแล้วเขาทำธุรกิจอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆ แอสเซท กรุ๊ป เนี่ยเป็นบริษัทที่ถือของที่ดินนะครับแล้วก็ถือของที่ดินมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ เนื่องจากทาง แอสเซท กรุ๊ป เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่มีภาระอะไรเลยนะครับเป็นบริษัทที่ถือของที่ดินอย่างเดียวนะครับคราวนี้ทางผู้ถือหุ้นของทาง
อืม ค่ะ
แอสเซท กรุ๊ป เนี่ยเขาก็ต้องการหามืออาชีพนะครับเข้ามาร่วมพัฒนาโครงการกับเขานะครับเราก็เลย ลองพูดคุยกันนะครับแล้วก็ดีลก็ไปจบที่การ swap กันนะครับโดยใช้วิธีการแชร์ swap
อืม
ครับ แล้วก็จริงๆดีลนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นดีลที่คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว asset ของ แอสเซท กรุ๊ป เนี่ย มี ที่ดินอยู่ประมาณ61แปลงนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
จำนวนอยู่ที่ประมาณเกือบ300ไร่นะครับ
ค่ะ
299ไร่กว่าๆครับอีกนิดนึงก็300ไร่ละ
อืม
นะครับ แล้วก็ที่ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับที่180ไร่เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะอยู่มีแม่น้ำล้อมรอบเลยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่อนข้างจะเอื้อกับการพัฒนาโครงการ ที่เป็นโครงการไลฟ์สไตล์ในรูปแบบใหม่ที่มีพูลวิลล่ามี
อืมอืมอืม
โครงการที่ติดน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย asset ที่ประเมินมาเนี่ย มีมูลค่าประมาณ84ล้านแต่ว่าเราใช้ share swap เนี่ยในมูลค่าแค่54ล้านแค่นั้นเองนะครับ
อืม
นักลงทุนบางท่านเนี่ยอาจจะกลัวเรื่องออกหุ้น
อาๆๆ
PP เพื่อไป share swap อาจจะทำให้ หุ้น dilute หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าจากที่เราคำนวณเนี่ย การ dilute เนี่ย จากตัวเลขทางบัญชีนะครับน่าอยู่ประมาณสัก 7% แต่ว่า asset ที่เรารับเข้ามาเนี่ยถ้าเทียบกับ asset เดิมที่เรามีอยู่เนี่ย มากกว่าถึงเกือบ 12%
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการ
อืม
ส่วนที่ดีกว่าเนี่ยมันมากกว่านะครับซึ่งผมว่าอาจจะไม่มีผลกับการ dilute เลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยทางบริษัทเนี่ยยังสามารถที่จะ เก็บเงินสดเนี่ยไว้พัฒนาที่ดินต่อได้อีกนะครับ
ค่ะอืมอ่ะโอเค
ซึ่งค่อนข้างจะเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วที่ดินค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราคาดว่าจะพัฒนาเองนะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะมีการ
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีการพูดคุยนะครับว่าหาผู้ร่วมทุนเข้ามาช่วยร่วมพัฒนานะครับเพราะว่าที่ดินจำนวนค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ค่ะอ่าอย่างนี้เขาจะต่อยอดให้เราได้ยังไงบ้างหลังจากที่
ครับ
ทำกระบวนการแล้วเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็วางโครงการไว้ในเฟสแรกแล้วนะครับ
ค่ะ
ชื่อ เป็นโครงการที่ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับในเฟสแรกเนี่ยเราจะใช้ที่ดินประมาณสัก180กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ จากที่คำนวณคร่าวๆนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่าดีลยังไม่จบนะครับแต่ว่า
ค่ะค่ะ
คิดว่าจะจบเนี่ยภายในต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับแต่ว่าในส่วนเวลาเราทำดีลเนี่ยเราก็ต้องมองความคุ้มค่าว่าแปลงที่ดินจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนที่เราวางโครงการไว้เนี่ยในเฟสแรกก็ประมาณ300กว่ายูนิต
ค่ะ
นะครับใช้ที่ดินประมาณ180ไร่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ตรงนี้มูลค่าครับผม
ที่ โทษค่ะที่ดินนี้อยู่ที่สารคามใช่ไหมคะ
อ๋ออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ เกือบลืมบอกไปครับจริงๆตรงนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะเข้ามาจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
อ๋อ อ่ะ โอเค
แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะครับทุกคนก็รู้ว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานอยู่แล้วนะครับเป็นทั้งศูนย์กลางการแพทย์ศูนย์กลางการศึกษา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญเลยเพราะว่าอยู่ตรงกลางของภูมิภาคครับ
ค่ะ อืม
ส่วนของภาคอีสานนะครับ
ค่ะค่ะโอเค อย่างนี้ในปี67นี่เราจะเริ่มเห็นโครงการจากที่เราเข้าไปacquire หรือว่าซื้อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ขั้นแรกเลยเราก็คงต้องเข้าไปเตรียมปรับพื้นที่ถมที่ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เราก็จะวางโครงการไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าเนี่ยน่าจะสักช่วง กลางปีหน้านะครับเราก็จะได้เห็นตัวโปรเจกต์ที่ จะเริ่มออกมานะครับ
อืมค่ะโอเคมองธุรกิจในปีหน้ายังไงบ้างคะปี67
ผมมองว่าธุรกิจปีหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากนโยบายรัฐนะอย่างที่เราทราบกันนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็จะใช้ เงิน ต้องเรียกได้ว่า ไม่ใช่ก้อนใหญ่นะครับผมใช้คำว่ามหึมานะครับเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็คิดว่า
ค่ะ
น่าจะมีการ จับจ่ายใช้สอยการหมุนเวียนของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับกว่าปีนี้คือพูดง่ายๆว่าน่าจะคึกคักกว่าปีนี้เยอะ
อืม
นะครับ
ค่ะ อะฮะอะฮะโอเคค่ะสุดท้ายอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
ครับ
DHOUSE มากขึ้นค่ะ
ครับได้ครับก็จริงๆโครงการปีหน้าเนี่ยเรามีอยู่2โปรเจกต์ที่เราจะ launch ออกมาใหม่นะครับก็คือมีโครงการ River Condo นะครับโครงการนี้ก็อยู่กลางเมือง มหาสารคามเลยก็คือโครงการนี้เรา ขอ EIA เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะก่อสร้างแล้วนะครับมูลค่าโครงการก็ประมาณ320กว่าล้านนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการ
อืม
The Grand Garden นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับที่เราเพิ่งซื้อที่ดินไปร่วมกับ แอสเซท กรุ๊ป ไปนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ก็อยู่ประมาณสัก800 กว่าล้านนะครับในเฟสแรกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไป180กว่าไร่เนี่ยแบ่งเป็น3เฟสนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในเฟสแรกก่อนเนี่ย น่าจะใช้จำนวนเท่านั้นก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของ ปีนี้เราก็มีการออกหุ้นกู้เพื่อเตรียมไปพัฒนาโครงการของปีหน้าด้วยนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็
อืม
ลองเข้าไป ติดต่อได้นะครับทางบจ.ดาโอนะครับ
ค่ะอา
ครับ
โอ
ก็
ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
คิดว่าปีหน้าน่าจะเป็น ปีที่เป็นปีทองของเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากนักลงทุนครับก็
อืม
หุ้น DHOUSE ก็ อยากให้นักลงทุนช่วยกันดูด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับผมครับขอบคุณครับคุณบอลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ